ไม่ได้แบบว่าไปดูเอง เพราะว่าอยากไปแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปค่ะ ใช่แต่ว่าถ้าใครอยู่นิวยอร์กฝากถ่ายมาด้วยนะคะ หนูอยากไปดื่มด่ำใน experience มาก
อันนี้อ่ะล่าสุดเลยที่เรามีโอกาสได้ขึ้นบิลบอร์ด
อ๋อ โอ
อืม้
ใช่ค่ะก็ รู้สึกตกใจค่ะเพราะคือตอนที่หนูรู้ว่าจะได้ขึ้นนะคะเหมือนกับว่ามันเป็นแคมเปญของ Spotify ด้วยแล้วแบบหนูก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะว่าหนูเคยไปตรง Times Square แล้วแบบตอนที่เห็นก็แบบว้าวจอนี้ใหญ่จัง
เออ
อะไรแบบนั้นแต่ว่าไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งคือภาพของหนูจะได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วแบบเหมือนเพลง
เราจะได้
Heartbeat ก็ได้เข้าไปใน Spotify Equal
อืม
ใน playlist ของ Spotify Equal นะคะ แล้วเป็นเพลงที่หนูแต่งเองด้วย แล้วหนูแบบไม่เคยคิดว่าเพลงที่หนูแต่งจะได้ไปอยู่ในนั้นเลยหรือว่าได้ไปขึ้นบิลบอร์ดเนี้ยค่ะ
เออเออ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการ
เออ
support แล้วก็ขอบคุณ Spotify ด้วยนะคะ ที่เลือกแอลลี่แล้วก็เพลง Heartbeat ไปขึ้น
อืม
เห็นตัวเองอยู่บนจอใหญ่ๆนี่ยืนจ้องนานไหมคะเอลลี่
อืมยัง
เขินหน้าตัวเองค่ะคือไม่ค่อยจะกล้าจ้องเท่าไหร่แต่ว่าคือหน้ามันแบบคือปกติหนูดูในจอมือถืออย่างเงี้ยค่ะหน้าเล็กแต่ว่าพอไปอยู่ตรงนั้นมันก็แบบ
เนี่ย เออ มันเต็มที่เลย
มันเต็มจออย่างเงี้ยค่ะก็
<laughs> เออ
<laughs> คือมันก็โอ้อย่างงี้แต่ว่าอยาก
อืมอืมอันนี้มันเป็นโปรเจกต์อะไรอ่ะแอลลี่เออมันเป็น
มันเป็นเพลงที่ขึ้น
ใช่ค่ะ
คือของเพลงเอาเพลงไปขึ้นถูกไหม
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่า Spotify เขาจะมี หนูไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนบ่อยขนาดไหน แต่ว่าคือมันจะมีplaylist equal ของเขาอะค่ะ ที่จะเป็นแบบว่าartist ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะไปขึ้น
อืม
แล้วก็ เหมือนจะเป็นของทาง Spotify เลยอะค่ะ เขาก็จะเลือกเพลงแล้วก็เลือก artist ที่จะไปขึ้น
ก็สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
น่าจะใช่ค่ะใช่ ก็
กับมาก่อน
ป้าป่าก็แบบว่าเขาว้าวค่ะเขาก็แบบโอ้ยเจ๋งอย่างเงี้ย
อืมอืมมีแฟนๆแบบถ่ายส่งมาให้เราเยอะไหมฮะ
ใช่ คือหนูแบบว่าเพื่อนคุณยายเหมือนจะไปดูมาให้ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้แบบว่าไปดูเอง เพราะว่าอยากไปแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปค่ะใช่แต่ว่าถ้าใครอยู่นิวยอร์กฝากถ่ายมาด้วยนะคะหนูอยากไปดื่มด่ำใน
<laughs>
experience มาก
เออเอออ่ะจริงๆพอเพลงนี้ขึ้นแล้วคาดหวังเพลงต่อๆไปหรือแบบกิจกรรมต่อๆไปอะไรจะมีได้เห็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ โอ้ก็ หนูพยายามไม่คาดหวังค่ะเพราะว่าคือเวลาหนูทำผลงานหนูก็หวังว่าจะออกมาดีที่สุดแล้วก็เหมือนกับว่าผู้ฟังหรือว่าคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ enjoy ไปกับหนูเฉยๆหนูไม่ได้คาดหวังว่าแบบเอ้ยหนูจะต้องได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่อยากทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากที่สุดให้สนุกที่สุดค่ะพอมันมีแบบว่า
อืม อืมอ่ะ
achievement อะไรแบบนี้มันก็ รู้สึกขอบคุณแล้วก็แบบมันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ค่ะ
อืม อืมอย่างกระแสเพลงเป็นยังไงบ้างคะพอปล่อยออกมา
ค่ะก็ตอนแรกหนูก็ลุ้น <laughs> ลุ้นลุ้นมากค่ะกับ Heartbeat เพราะว่า หนูไม่เคยปล่อยเพลงที่ตัวเองเขียนออกมาเองอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นว่าแบบเฮ้ยเราปล่อยออกไปยังไงมันก็ดีแหละคนก็คงชอบแหละอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือปกติมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบหนูก็เลยคิดไว้ว่าโอเคแบบแค่เราพอใจก็พอแล้ว ซึ่งครั้งนี้เป็นแบบเอาจริงๆเป็นครั้งแรกๆเลยที่หนูรู้สึกพอใจมากๆค่ะแล้วแบบ
อืม
เหมือนหนูมีความสุขในการ perform เพลงนี้มากๆจริงๆค่ะแล้วก็
อืม
เลยแบบ happy ค่ะ happy แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่ากระแสจะเป็นยังไง แต่ว่าเวลาเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่าแบบเฮ้ยชอบเพลงนี้
ชื่นชอบเพลงนี้
ใช่ค่ะ หรือว่าทำแบบ TikTok กับเพลงนี้อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ให้โอกาสน้อง
อืม
Heartbeat ค่ะ
มันจะกดดันตัวเองไหมไอ้ลิกับเพลงต่อไปที่จะออกมาเพราะเพลงที่เราแต่งเองด้วยแล้วว่ารู้สึกว่า
เออ
ค่ะ
กระแสมันค่อนข้างดีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆถ้าบอกว่าไม่กดดันเลยก็คงไม่ได้ค่ะคือมันก็มีความกดดันแหละค่ะแต่ว่าหนูพยายามกดดันตัวเองในทางที่ดีว่าทุกครั้งที่แบบว่าออกเพลงหนูก็พยายามทำให้มันถึงมาตรฐานตัวเองอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้วัดตัวเองกับใครหรือว่าวัดตัวเองกับเลเวลไหนแต่แค่เป็นความพอใจของเรามากกว่าว่าโอเคถ้างานเนี้ยเราแบบเอ้ยไม่พอใจเลยเราต้องไปซ้อมมากขึ้นนะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามันพอใจสำหรับเราแล้วอันนี้เราก็จะพยายามแบบให้กำลังใจตัวเองนะถ้าผิดพลาดตรงไหนเราก็แบบว่าพร้อมที่จะแก้อยู่แล้วค่ะ
อืมเริ่มมีเขียนเพลงใหม่ยังไปยังคะ
ยังไม่มี <laughs> คือเอาจริงๆแบบการเขียนเพลงมันยากมากเลยค่ะพี่คือพอมันมาเพลงหนึ่งมันแบบมันจะคิดมากว่าแบบแล้วเพลงต่อไปเราจะเขียน
<laughs> อืมอืม
ยังไง
เกี่ยวกับอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่า
เออ
สาธุขอให้มีเพลงมาถึงหัวหนูแล้วกัน
เออ อย่างหลายๆคนเขาจะมีประสบการณ์เนอะอย่างแบบอ่ะคนเขียนเพลงเศร้าได้ก็ต้องแบบอกหักอะไรเงี้ยแต่เราดูแบบ
อ๋อ อ่าค่ะ
อาจจะยังเรื่องความรักอาจจะยังน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไง
อ่าใช่ค่ะ
ประสบการณ์ยังน้อยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
เออ
คือเพลง Heartbeat หนูคิดขึ้นมาเพราะว่าคือจริงๆ หนูได้ฮุกของเพลงนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ พอแบบเอ๊ะได้คำว่า Heartbeat มาซึ่งหนูก็แบบจะทำอะไรกับคำว่า Heartbeat ดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในชีวิตนี้เลยก็คือ Heartbeat นั่นเองเราก็เลยเปรียบทุกคนเสมือนแบบว่า Heartbeat ของเราเหมือนกันใช่
อืม
ลึกซึ้งสุดๆไปเลย
อย่างช่วงเวลาศิลปินอย่างเงี้ยมันจะมาในช่วงไหนที่ทำให้เราสามารถแบบว่าคิดเพลงได้อย่างเงี้ย
แต่ว่า
พอจะคิดออกปะ
ตีสามเป็นต้นไปค่ะ
อ๋อเหรอคือช่วงเวลาศิลปินคือตีสาม
ใช่คือแบบถ้าบอกให้หนูเขียนเพลงตอน2 ทุ่มไม่มีทาง
เออ
ไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะแต่ว่าตีสามปุ๊บอาจจะมีแบบว่าความสามารถเล็กน้อย
เออ เออแต่ตีสามหนูยังไม่นอนเนาะเออ
ไม่นอนค่ะแต่ช่วงนี้หนูต้องนอนเร็วขึ้นเพราะว่างานก็เลยอาจจะปรับเวลาศิลปินมาเป็นตอน5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออเอออะอย่างครั้งที่เราเคยบ่นไว้ว่าแบบอยาก ทำงานการแสดงบ้างอะไรเงี้ยมีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ว้าว มีบ้างค่ะใช่ค่ะก็มีบ้างแต่ว่าจะเป็นเช่นไรต่อไปแบบอยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
เออ
แต่
ใช่
เออ
เรามีเวลาไปแสดงแล้วใช่ไหม
ได้อยู่ค่ะติดต่อ
<laughs>
หลักๆอ่าไม่
เลิกแล้ว
เออ
คือแบบว่าใช่
เออคือช่วงนี้คิวมันแน่นเหรอครับมันอัดเกินไปหรือยังไง
ใช่ คือช่วงนี้คิวแน่นด้วยค่ะแล้วก็เหมือนหนูก็อยากลองทำหลายๆอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รับโอกาสจากลูกค้าที่น่ารักที่แบบว่าไว้วางใจให้หนูได้
อืม
เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าได้ร่วมงานกับเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเราก็
อืม
enjoy กับสิ่งนี้มากๆก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่มันยังเป็นอืม
อย่างภาคการ อย่างภาคการแสดงคนอาจจะคาดหวังกับเราเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมยังไงต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมหรือว่าอะไรยังไง
เออก็คือตอน train มีเรียนการแสดงบ้างค่ะแต่มันจะเป็นการแสดง performance มากกว่าค่ะใช่หนูก็ยังไม่เคยได้เรียนแบบจริงจังมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือหนูเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วชอบดูซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะเลยแบบว่าได้รับแรงบันดาลใจบ่อยค่ะที่แบบเฮ้ยอยากเล่นบทแบบนี้หรือว่าเอ้ยอยากเล่นอะไรที่แบบ
อืม
ว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ติดต่อมามีปฏิเสธไปเยอะไหมคะ
เอออาจจะเป็นด้วยเรื่องคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อาจจะต้องปฏิเสธไปบ้าง
อ่า อืมเรื่องบทเนี่ยมีส่วนไหมครับแอลลี่ที่แบบว่าอยากจะเลือกเป็นพิเศษอย่างเงี้ย
คือจริงๆ หนูรู้สึกว่าหนูอยากจะเลือกบทที่เข้ากับหนูมากที่สุดเนี้ยค่ะเหมือนกับว่าบางบทหนูอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นหนูหนูอาจจะถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดีเราก็ไม่อยากให้ทำให้ใครผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนพอเราได้รับบทมาแล้วเราต้องเป็นคนที่เป็น
อืม
character นั้นเลยเราต้องแบบสวมบทเป็นเขาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบาง
อืม
character หนูก็อาจจะไม่ถนัดหนูก็เลยคิดว่าเออมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยว่าเออเราคิดว่าเราจะเป็นเขาได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
นางร้ายนี่คือ bye bye เลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยเอาจริงๆหนูอยากนะ
อุ้ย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 
ว้ายตาตาลุกวาวมาก
หนูตาถลึงเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่ คือถ้าเกิดว่าหนูเล่นเงี้ยแบบคนอาจจะตกใจว่าแบบโอ้
เออ
แบบอย่างนั้น
อาจจะ feel นางเอกร้ายๆ
เออ
ไป
ใช่
เนาะ
ไหนร้ายๆได้
ร้าย
อุ้ยอาจต้องฝึกฝนมากขึ้นค่ะใช่
เออ อยากพิสูจน์ฝีมือตัวเองเหรอคะหรือยังไง
ใช่ค่ะคือหนูแค่อยากเหมือนกับว่าหนูมีความชอบหลายๆอย่างอะค่ะ
อืม เออ
ในวงการนะคะแล้วก็อยากจะลองหลายๆอย่างใช่ค่ะก็เลยคือไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยต้องพิสูจตัวเองอย่างนั้นแต่ว่าอยากมีประสบการณ์ในหลายๆด้านแล้วกัน
อืม ถ้ามีโอกาสประเดิมเรื่องแรกเป็นนางร้ายก็คือไม่ติด
อุ้ยจริงเหรอคะ
ติดไหม ติดไหม
ห
ไม่
รือต้องดูบท
อาจจะดูคือแบบ สิ่งที่หนูอยากลองเล่นคือแบบเอ้ยอาจจะเป็น character ที่แบบ ไม่ได้ร้ายมากเหมือนเขาว่าเขาต้องทำสิ่งใดเพื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะดูเป็นคนลึกลับซับซ้อนหน่อยๆใช่ค่ะอยากลองอะไรแบบนั้น
อ๋อโอเค อ่า อ่าโอเคขอบคุณใจแอลลี่
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ